สวัสดีครับ srirachacamp นะครับอุปกรณ์เดินป่าทุกชนิดสาขาเซวันโคราชนะครับผมวันนี้ผมก็จะนำชุดหม้อนะครับมานำเสนอคุณลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นชุดหม้อสำหรับ3คนนะครับผมเจอข้างในก็จะมีกระทะมีพวกถ้วยพลาสติกเล็กๆนะครับแล้วก็มีพวกอุปกรณ์กระบวยอะไรหลายอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้คุณลูกค้าชมนะครับผมตัวนี้จะเป็นชุดสำหรับ3คนนะครับราคาจะอยู่990 บาทนะครับแล้วก็จะมีอีก1ชุดนะครับจะเป็นชุดสำหรับ5คนนะครับตัวนั้นจะอยู่ราคา 1,100 บาทนะครับผมตัวนั้นจะ5คนก็จะมีอุปกรณ์เยอะแล้วก็ไซส์ก็จะใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึงนะครับผม เรามาแกะให้ดูเลยนะครับว่า ข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมนี่ข้างในก็จะเป็นถุงตะข่ายหิ้วให้มาอย่างนี้เลยนะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจชุดแบบนี้ครับสามารถทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยทาง srirachacamp นะครับผม ตัวนี้สำหรับ3คนนะครับจะมี2แบบนะมี3คนแล้วก็แบบ5คนนะครับผม นี่นะครับนะมาแกะให้ดูเลยข้างในก็จะมีถุงตะข่ายห่อให้อย่างดีอย่างนี้นะครับผม นี่ มาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับชุดนี้สำหรับ3คน ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นฝา หม้อของเขานะครับนี่ อันนี้นะครับ ร้อนเร็วนะครับ จะทำอาหารทำอะไรเวลาเราไปตั้งแคมป์นะครับผมเหมาะสำหรับสาย ตั้งแคมป์นะครับแคมปิ้งเลย เพราะว่า แทบจะมีครบทุกชิ้นเลยนะครับอยู่ข้างในนี้นะครับเอาไว้ประกอบอาหารว่าจะเป็นเมนูทอดเมนูต้มนะครับผมสามารถทำได้หมดเลย ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นฝาหม้อนะครับใบใหญ่1ใบแล้วก็จะมีทัพพีตักข้าวนะครับผมนี่เป็นไม้ไผ่นะเล็กๆนะครับน่ารักน่ารัก1อันแล้วก็ มีฝาหม้ออีกหนึ่งขนาดนะครับผม ก็จะเล็กลงมานะครับนี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับ วางลงไปก่อนปึ๊บ แล้วก็จะมีบวบนะครับเอาไว้ขัดทำความสะอาดนะครับเวลาเรา ใช้งานเสร็จแล้วนะครับผมนี่มีบวบให้พร้อมเลยบวบ1ชิ้นแล้วก็อันนี้จะเป็นกระบวยนะครับผมเป็นกระบวยพลาสติกสามารถพับเก็บได้แบบนี้นะ นี่ถ้าเราใช้แล้วก็เอาออกมาอย่างนี้เลยเอาไว้ตักน้ำซุปน้ำแกงนะครับเวลาเราทำ ประกอบอาหารของเรานะครับผม เราพับเก็บแล้วก็บีบลง บีบเข้ามานิดนึงนะครับแล้วก็ กดลงไปเลย ปึ๊บแบบนี้ กระบวย1อันนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ถ้วยพลาสติกใสแบบนี้นะครับ มีทั้งหมด3ใบนะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นชุดสำหรับ3คนนะครับผมถ้าเป็นชุดสำหรับ5คนก็จะมีถ้วยแบบนี้นะครับ5ใบ แล้วก็ปริมาณ ของหม้อก็จะได้เยอะกว่านะครับหม้อก็จะได้เยอะกว่าแล้วก็ขนาดก็จะใหญ่กว่านะครับถ้าสำหรับ5คนนะครับแต่วันนี้ผมเอาตัว3คนนะมานำเสนอคุณลูกค้าก่อนนะครับนี่จะมี ถ้วยพลาสติกใสแบบนี้นะครับ3ใบ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหม้อของเขานะครับผมนี่ อันนี้เป็นหม้อเบอร์เล็กแต่ก้นลึกครับตัวนี้เบอร์เล็กก้นลึก นี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นี่คือฝาของเขานะ นี่นะครับ ไว้ประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเลยแล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะครับ เมนูต้มเมนูทอดนะเพราะมีกระทะด้วยนะแล้วก็จะมี หูจับกันความร้อนนะครับนี่พับติดอยู่ที่ตัวเลย นี่นะครับผม นี่ อะไรทำอาหารนะครับแล้วก็ใส่เตาได้เลยนะครับผมประกอบอาหารเมนูอะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่คุณลูกค้าเลยเราไปตั้งแคมป์นะเหมาะสะดวกมากนะครับผม นี่ มีที่จับให้ เรามาดูอีก หนึ่งใบนะครับเป็นใบใหญ่นะครับ นี่ เป็นหม้อเบอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับใหญ่กว่าตัวนี้ตัวนี้เล็กสุดนะ นี่นะครับก็จะมีที่จับให้เหมือนกัน นี่เลยใช้ประกอบอาหาร หลายเมนูเลยนี่ก็จะเป็นฝาของเขานะครับผม นี่ ปั๊บ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น กระทะนะครับผมแล้วผมเอามาให้ดู ปึ๊บ ตัวนี้จะเป็นตัวหม้อ ส่วนตัวนี้นะครับชิ้นสุดท้ายจะเป็นกระทะนะครับ นี่ เป็นกระทะขนาดเล็กนะครับผม นี่เลย แล้วก็มี หูจับกันความร้อนด้วยนี่นะครับใช้ทอดไข่ทอดปลานะครับได้หมดเลยเป็นกระทะเล็กนะครับผมนี่ เซตนี้ก็อยู่990 บาทนะครับก็จะมี หม้อขนาดเล็กนะครับ1ใบ พร้อมฝาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะมีหม้อขนาดใหญ่อีก1ใบนะครับพร้อมฝา แล้วก็กระทะ อีก1ใบ แล้วก็จะมีกระบวย1อันนะครับผมนี่เอาไว้ตักน้ำแกงน้ำซุปนะครับ ก็จะมีตักข้าวเป็นไม้เล็กๆนะ1อัน แล้วก็จะมีถ้วยพลาสติกใสนะครับ3ใบแบบนี้เพราะว่าตัวนี้จะเป็นชุด3คนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยทาง srirachacamp นะครับหรือว่าจะสอบถามสินค้าอื่นนะครับทางเราก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมเกี่ยวกับชุดถ้วยจานอะไรประมาณนี้นะครับเครื่องชงกาแฟช็อตชงกาแฟนะครับก็มีเช่นเดียวกันนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์แคมปิ้งเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นเต็นท์เป็นเต็นท์เป็นแผ่นปูรองนอนนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอชุดหม้อ3คนนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ